เอ้า มายังไงไปยังไงเนี่ยอาจารย์ โอ้ เป็นไงครับขับร้อยสี่สิบวันนี้
ยังงึ้งงักอยู่ เคยขับจะไปขับรถเล็กมาไง
อ๋อไปขับรถเสียย้อยมา
นั่นแหละ
ขับใหม่ขับใหม่
เติมเข้ามือแล้ว
เฮ้ย ดินเยอะเนาะเยอะไหมครับ หมดไหมกี่วันหมดคิดว่าครับ
เอาหมดนี่เลยนะ
ถ้าว่าหมดอ่ะ
หลายวันอยู่
อืม
เนาะ
ไม่รู้เลย <laughs> คนขับแมคโครแล้วรู้
ลูกครึ่งวันก็ได้แค่นี้เดียว
ลมแรง ลมแรง เข้าครับ
นอนไหนนอนวัดเลย
นอนข้างในแล้ว
ฮะ
นอนข้างในแล้ว เดี๋ยวค่อยขยับทะเลไปนอนก็ได้เนาะนอน
ไหนมัน
ตอนโซนนอนไหนล่ะ
มันเข้าไปในวัดได้นะเลย
ได้ก็ตอนแต่ก่อนก็ไปจอดในวัดดิ
มันสตาร์ทติดนั่น
<laughs> ต้องลอง นอนในวัดเลยนอนข้างนอกมันว้าเหว
นั่นแหละ
<laughs> นี่ครับเอ้ยวันนี้วิ่งคล่องอยู่วันนี้ ได้ประมาณสิบ สิบเที่ยวแล้ว นี่แค่นี้เองเนี่ย จริง แต่ถ้าไม่เอาข้างล่างก็แค่นี้ แต่ถ้าเอาข้างล่างด้วย
ถ้าเอาถ้าเอาแค่นี้ประมาณสองสามวันก็หมดมั้งเนาะ
เยอะ ครับ
เอาข้างล่างลงไปเก็บพื้นล่างด้วย นานอยู่ จะวิ่งเป็นเที่ยวนี่
ไม่เป็นวัน
มันเลย
วันละสองพัน น้ำมันเขา
อืม
คือ เพราะว่าถ้าวิ่งเป็นเที่ยวก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกถ้าว่าแบบเนี้ย โอ้ เสียงอะไร ตับ
อ้าวแล้วอาจารย์ชูจะเอารถเข้า
หืม
คาราบาวไหนที่สาม
วันที่ สามสี่แล้ว กันสนก็เข้านะ เอ้าเอ้าไม่ได้เข้าเลยบอก คิดว่าเข้าด้วย
ขับอยู่โคราชเนี่ย
อ๋อไปโคราช โอ้
ปากช่อง
การชูเหงาเลยทีนี้ ตอนแรกว่า มีอาจารย์สนอยู่ด้วย นี่ครับ โจ
ฮะ ฮะ เราทอดในรถแดงไปเลยของไฟก่อน
เขียว
มันเขียวไฟเลยเนี่ยมันบอก
บอ คันเก่า
ฮะ
คันเขียวอยู่
ได้ อ๋อตาชายหายเลยโอ้ไปเที่ยวสุดท้ายครับ โอ้ ดูครับ สภาพรถโอ้ยดูไม่ได้เลยไม่ได้ล้างครับ วันที่สี่นี้ก็ต้องไปงานบุญอีกเนี่ยโอ้รถก็ยังไม่ได้ล้างจะไปรอเขาได้ไงเนาะบัดนี้
คนที่สี่ไปใช้บุญของเขาเลยนะ
สามหมื่นเลยตอนแกของ
ไปเลยครับหยุดงานเลยครับ อีกสองวัน พรุ่งนี้น้ำมันเลยใช่
พรุ่งนี้น้ำมัน
<laughs> หมดแล้วนะ <laughs> โอ้โห
นี่ขั้นม่วงหนึ่งเบิดแล้วเพราะบริพูดที่วางเขาได้
แต่ผมว่ามัน ผมว่าของผมก็ เกือบละเกือบครึ่งถังละ
พรุ่งนี้เติม เติมไม่ได้บ่
พรุ่งนี้เติมได้ครับ ข้าวดิบแน่นอนเลย
ยังไงก็เติมได้ ไม่มีคำว่าเติมไม่ได้
ต้องชิมดูก่อนครับ
บ่มีเข้ามาติดมาขอเกลือแล้ว แล้วก็สามตอนเย็นกับเมื่อ
บ่แล้ว บ่แล้ว
เดี๋ยวไม่เสร็จหรอก
บ่แล้วเอาจริงๆดูว่า
ดินเยอะมาก
ครึ่งวัน นิดเดียว
อันนี้มุมได้ยังเสร็จยังมาส่วน
นู่นแหละ
เสร็จมุมแล้ว
โค้งโค้งนู่น
มุมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ
เอาตรงนี้ตรงตรงนี้ไม่ได้ขุดใช่ไหมโป๊ะโป๊ะดำมาเลย
ก็ เนี่ยไอไอตรงน้ำน้ำนี่คือมันเป็นบ่อแล้วพี่
อ๋อ
ก็เอาแค่แค่ขอบไอตรงขี้ตมนั่นแหละ กวาดขี้ตม ประมาณ วันเนี่ยพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงประมาณตรงนี้อยู่มั้ง
ถึงไม่โคก็เย็นเนาะ
แรงนี่ก็หอด
ครับ
พรุ่งนี้ก็ถึงนี้
เลยนะก็หอดไม่หรอ
ข้างล่างอ่ะสองวันนะ
ไม่แตะ
ข้างล่างแข็งเลยเนาะ บดอัดจะให้อย่างดี <laughs> ยี่บางทีเขาก็ไม่เอาข้างล่างหรอกมั้ง แต่เขาเขาเริ่มไล่ระดับไปแล้ว
เขาจะมาเขาจะไม่เอาเสมอนี้สระนะ
<laughs> ตาชายไปแล้วไปเลย
ไม่ว่าแกจะจอดแกไปดู
ได้กี่เที่ยวแล้วพี่โจ ได้กี่เที่ยวแล้ว
ต่อเที่ยวสิบเที่ยวนี่ล่ะบ่ได้หลายดอก
<laughs>
ตกแรงตกแรงมาก
ตกแรงมากกับตำมูเก่าล่ะ
ถามมันเด้อตกแรงมากโอ้โห
โอ้มาแล้วครับ
กูก็บ่เช็คผู้แรกกันเนาะ
ชอยบอนหนอ
กูเช็คผู้สองผู้สามผู้สาม
เย็นนี้เป่ากองมาสิเนาะ
ใช่
ผมเอาแต่กองไป หม้อน้ำยังไม่ความร้อนยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับ
อะไรได้เสีย
จานชายครับ วันนี้ก็รถมาเพิ่มครับคันใหม่นะเดี๋ยวจะมานอนอยู่ตอนเย็นนะครับ แรงกว่าเดิมแล้วนะครับตอนนี้ ทำคัดมาก็โดดดึงๆเลยนะครับ จมแล้วครับ <laughs> จม พี่ตาลถ่ายมาให้ดู เรียบร้อย <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าครับหุงข้าวก่อนครับ